สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ น้องเกลจะมารีวิวรถจักรยานซิ่งค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้ น้องเกลจะมาบอกว่า จักรยานนี้สวยเปล่า
อือหือ
เดี๋ยวน้องเกลจะให้ดูนะคะว่ามันซิ่งแค่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวมามามาเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
บอกด้วยน้องเกลแต่งกับมือ
น้องเกล
ตกแต่งด้วยตัวเอง
น้องเกลแต่งกับมือค่ะ เดี๋ยวน้องเกลซิ่งให้ดู
น้องเกลตกแต่งตรงไหนบ้างคะ
ตกแต่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ละค่ะ
โอ้โหแต่งเป็นรูปอะไรคะน่ะ
ฮาร์ทค่ะ
heart ติด heart หัวใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วน้อง
มีหลายสีเลยค่ะ
แล้วน้องเกลจะมารีวิวอะไรคะวันนี้
วันนี้จะมารีวิวรถจักรยานซิ่งค่ะ
โอเคค่ะ